หวังอี้ป๋อใช้เวลา สิบ ปีในการเป็นนักแข่งรถมอเตอร์ไซค์ และบอกเราว่าเขารู้สึกคุ้มค่ามาก เขาตกหลุมรักการเต้นตั้งแต่แรกเห็น เมื่อเขาอายุได้ สิบเอ็ด ปี เขาเข้าร่วมกลุ่มฮิปฮอปของการเต้นฮิปฮอปชั้นนำระดับประเทศ ไอ บี ดี ตอนที่เขาอายุได้ สิบสาม ปี นอกจากนี้เขายังได้รับรางวัล สิบหก อันดับแรก และได้รับการค้นพบโดยแมวมองที่มีพรสวรรค์ หลังจากจบม สาม เขาได้เข้าร่วมการฝึกเทรน สาม ปี ของ วาย จี เขาเป็นชาวจีนคนแรกและคนเดียวที่จบคลาส เอ ทั้งหมด ความยากลำบากที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้ อยู่ไกลเกินที่จะจินตนาการได้ อาจารย์กล่าวว่า คุณเห็นหวังอี้ป๋อเต้นเก่ง ใช่เลยเขาแลกกับความเป็นเด็กของเขา เป็นไปได้อย่างไรที่มันจะกลายเป็นที่นิยมในชั่วข้ามคืน แต่เด็กชายหมูน้อยของเราได้เดินออกจากถนนที่เต็มไปด้วยดอกไม้ เข้าสู่เส้นทางที่ขรุขระและเป็นไปอย่างยากลำบาก เขากลายเป็นหมูน้อยที่กล้าแกร่ง และทรงพลังมากที่สุดในเวลานี้ ความนิยมและชื่อเสียงเหล่านี้ล้วนเกิดจากความพยายามของเขาเอง การเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องของเขา ประกอบกับรูปร่างที่โดดเด่น มีจิตใจที่ดีและมีพลังบวกสูง ทำให้เขายืนหนึ่งมาได้อย่างยาวนาน หลายคนมีโอกาสที่จะมีผลงานที่ทำให้ระเบิดได้ ในชั่วข้ามคืนเช่นเดียวกัน แต่มีน้อยคนที่จะสามารถสานต่อ และรักษาความนิยมนี้ไว้ได้ ในขณะเดียวกัน หวังอี้ป๋อก็สามารถยืนหนึ่งในทุกๆด้าน มานานกว่า สาม ปีแล้ว หลังจากที่เขาระเบิดและได้รับความนิยมมาก ในเฉินชิงลิ่ง ไม่ว่าจะเป็นผลงานด้านภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ รายการวาไรตี้ การร้องเพลง การเต้น การส่งเสริมด้านกีฬาต่างๆ การแข่งรถ การช่วยเหลือสวัสดิการสาธารณะต่างๆ และอื่นๆ นอกจากนี้มูลค่าทางธุรกิจของเขา ก็ยังคงสูงมากอีกด้วย ล่าสุดความร่วมมือกันระหว่างแบรนด์เครื่องดูดฝุ่น บิเซลได้ยุติความร่วมมือต่อกันแล้ว แน่นอนว่าการต่ออายุสัญญา หรือการยุติความร่วมมือกัน เป็นเรื่องปกติ ปัจจุบันหวังอี้ป๋อมีแบรนด์อยู่ในมือทั้งสิ้น สามสิบ แบรนด์ ซึ่งอยู่ในอันดับที่สองรองจากเซียวจ้าน ที่มีมากถึง สามสิบสาม แบรนด์ ในที่สุด Born to Fly ก็ได้เปิดเผยความลึกลับ และก็มีตัวอย่างแรกมาให้เราได้เห็น แม้ว่าจะเป็นเวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่เราก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมพวกเขา มันร้อนแรงมาก ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นงานที่เน้นผลงานระดับประเทศ เพื่อส่งเสริมทีมการบิน ยังคงเป็นเรื่องลึกลับตั้งแต่เริ่มการถ่ายทำ และทำให้หวังอี้ป๋อขาดการติดต่อไประยะหนึ่ง ตั้งแต่ต้นจนจบของการถ่ายทำ หวังอี้ป๋อได้อยู่ในทีมอย่างลึกลับ เป็นเวลานานถึง ห้า เดือน และโดยทั่วไปแล้วเขาแทบไม่เคยปรากฏตัว จนถึงขณะนี้ ในการประชาสัมพันธ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็ไม่มีการออนไลน์แต่อย่างใด จู่ๆความลับของการแสดงก็ถูกเปิดเผย และการประชาสัมพันธ์ก็ยิ่งน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีก นอกจากเครื่องบินที่เราได้เห็นแล้ว เรายังได้เห็นภาพของผู้สร้างหลักอีกด้วย หนึ่งในนั้นก็คือ หนึ่งในนักแสดงนำที่มีช็อตมากที่สุด หวังอี้ป๋อเป็นนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ คำทักทายทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น และเขาก็หล่อเหลามาก ภาพลักษณ์ของหวังอี้ป๋อก็ลุกเป็นไฟ และมีพลังบวกสูงมาอีกด้วย แม้ว่าจะมีภาพเพียงไม่กี่วินาที แต่ก็ไม่สามารถหยุดความหล่อเหลาของหวังอี้ป๋อได้ หวังอี้ป๋อรับบทเป็นนักบินเหลยอิน ผู้ซึ่งได้รับคำสั่งให้ทำภารกิจบินที่เก่งกาจ ในขณะเดียวกัน ในงานนี้ก็ได้มีการเสนอกลุ่มเครื่องบินรบ เช่น เจ ยี่สิบ ในสาขาการบินของจีนเป็นครั้งแรก เพื่อแสดงความสำเร็จของประเทศของจีนในด้านการบิน ผลงานนี้เป็นโปรเจกต์สำคัญระดับประเทศ ที่ได้รับการแนะนำ โดยเป็นทีมของละครที่จริงจัง ที่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของศิลปิน ที่มีพลังบวก ในฐานะนักแสดงนำในละครเรื่องนี้ การเลือกของหวังอี้ป๋อ จึงควรค่าแก่การเอาใจใส่อย่างมาก ภาพลักษณ์ส่วนตัวของเขาเหมาะมากกับละครเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม ราชาแห่งท้องฟ้าก็ได้ปรากฏตัวในช่องข่าว ซี ซี ที วี ด้วยเช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าจุดเน้นของความสนใจ อยู่ที่การโฆษณาโปรโมทในสนามการบิน ดังนั้นในขณะที่เราให้ความสนใจกับหวังอี้ป๋อ เรายังสามารถรู้สึกถึงความสำเร็จมากมาย ในสนามการบินในประเทศของจีนอีกด้วย ท้ายที่สุดแล้ว เรายังได้เห็นวิดีโอที่เฉพาะเจาะจงที่สุด บล็อกอย่างเป็นทางการของเรื่องนี้ ยังคงว่างเปล่า และไม่มีแม้แต่รูปภาพที่มีความละเอียดสูง สิ่งนี้ยังได้สร้างความลึกลับ ให้กับเรามากมาย และยังได้เผยแพร่ให้เกิดความอยากรู้ต่อสาธารณชนอีกด้วย อย่างไรก็ตาม การเปิดตัวอย่างกระทันหันของตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้ทำให้ผู้คนต่างตื่นเต้นอีกด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นของการแสดง พร้อมกันนี้เรายังได้เห็นตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง One and Only ที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋ออีกด้วย เรียกได้ว่ามีการเปิดตัวกันมาแบบรัวๆ ทำให้เราตั้งตัวแทบไม่ทันกันไปเลยทีเดียวค่ะ คุณภาพของผลงานของหวังอี้ป๋อ ที่จะออกอากาศยังคงรับประกันได้ดีมาก Born to Fly One and Only และนิรนาม ล้วนแล้วแต่เป็นทีมละครที่มีความร้อนสูงมาก ที่พร้อมที่จะระเบิด และคุณค่าของการโฆษณาที่ได้รับความนิยม ก็ค่อนข้างสูงมาก และนี่ก็เป็นหวังอี้ป๋อที่แตกต่างกัน ที่เราได้เห็นบนหน้าจอขนาดใหญ่ นับวันยิ่งเป็นบวกมากขึ้น เราไม่สามารถใช้คำว่าดาวจราจร หรือดาราไอดอล เพื่อกำหนดคุณค่าของหวังอี้ป๋อได้อีกต่อไป ท้ายที่สุดแล้ว ในฐานะผู้นำรุ่น Gen Z เขามีการจราจรที่หนาแน่นบนอินเทอร์เน็ต และการยอมรับทั้งความแข็งแกร่ง ความนิยม ภารกิจและความรับผิดชอบของเขา มีความสำคัญมากขึ้น การทำงานที่ดีของการเป็นผู้นำนั้น มีค่าและทันสมัย เพื่อความบันเทิงของเยาวชนในปัจจุบัน พูดได้เลยว่า เราจะได้เห็นการแสดงของหวังอี้ป๋อบนหน้าจอขนาดใหญ่ ตามที่เราต้องการ และเป็นไปตามความคาดหวัง ใครคือสปอนเซอร์รายใหญ่ที่สุดของเซียวจ้าน แน่นอนว่ามีหลายฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังเขา ที่พร้อมจะสนับสนุนเขา แต่เมื่อพูดถึงเรื่องของผู้สนับสนุนทางการเงินรายใหญ่ที่สุดของเขา จะต้องเป็นแฟนๆของเขาอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อเขาพบบางสิ่งบางอย่าง แฟนๆของเขาจะสนับสนุนเขา อยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆ พวกเขารอคอยการเติบโตของเซียวจ้าน ด้วยเหตุนี้เซียวจ้านจึงสามารถลุกขึ้นได้อย่างราบรื่น หลังพายุที่ร้อนระอุ ในปี สองพันยี่สิบ หากเขาอยู่ในช่วงที่ตกต่ำในตอนนั้น และแฟนๆก็ทิ้งเขาไป นายทุนหรือนักธุรกิจต่างๆ ก็คงทิ้งเขาไปเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าเขาเป็นที่รักของทุกคน และเขาก็รักแฟนๆของเขามากเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า สื่อหรือแบรนด์ที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง ต้องการทำวิจัย หรือวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของแฟนๆของเซียวจ้าน แต่เขาก็ไม่เห็นด้วย และไม่ต้องการให้ทุกคนรบกวนแฟนๆของเขามากเกินไป อย่างไรก็ตาม เซียวจ้านมีฐานแฟนคลับที่ใหญ่มาก เขามีแฟนตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงวัยผู้สูงอายุ และโดยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีงานทำ และมีฐานะทางการเงินสูงอีกด้วย ในขณะเดียวกันก็มีคนจำนวนมาก ที่มีอิสรภาพทางการเงินสูง ดังนั้นทุกครั้งที่เซียวจ้านมีการรับรองการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ สินค้าของเขาก็ถูกขายหมดเกลี้ยงเช่นเดียวกัน ปัจจุบันเขาได้ถือครองแบรนด์มากถึง สามสิบสาม แบรนด์ และอยู่ในสถานะสูงสุดในวงการบันเทิงอีกด้วย อย่างไรก็ตาม แฟนๆจำนวนมากยังคงบ่น และเรียกร้องให้เซียวจ้านรับรองแบรนด์เพิ่มขึ้นอีก เนื่องจากมีสินค้าอีกหลายอย่าง ที่พวกเขาต้องการใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ยาสระผม ครีมกันแดด โทรศัพท์มือถือและอื่นๆ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ซูมาดะริเวอร์คอฟฟี่ ได้จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Fresh Coffee is Red และเปิดตัวผลงานชิ้นเอกที่หลากหลาย ที่ล็อกความสดใหม่ คืนนั้นเซียวจ้านในฐานะโฆษกของแบรนด์ระดับโลก ได้ปรากฏตัวอย่างกระตือรือร้น เขาหล่อเหลาและสง่างามมาก เขาได้แบ่งปันเรื่องราวที่น่าสนใจของกาแฟ และเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ของการล็อกความสดใหม่ร่วมกัน การเปิดตัวที่ร้อนแรงนี้ ได้ทำให้เกิดการพูดคุยกันอย่างดุเดือด ในหมู่ชาวเน็ตในทันที หัวข้อที่เกี่ยวข้องได้รับการระบุในรายการการค้นหายอดนิยม บนเวยปอ เป็นเวลานานร่วม สิบสาม ชั่วโมง โดยมีจำนวนผู้ปรากฏบนเครือข่ายทั้งหมด มากกว่า หกร้อยแปดสิบ ล้านคน และการดูงานแถลงข่าวทางออนไลน์ สูงเกิน หนึ่ง ล้านคน ในขณะเดียวกัน กาแฟทาโซคาเระก็ได้ประสบความสำเร็จอีกประการหนึ่ง ของผลิตภัณฑ์ใหม่และการระเบิด และผลิตภัณฑ์กาแฟเหลวในแถบซองแดงขนาดเล็ก ได้ขายมากกว่า เก้าแสนเก้าหมื่น ชิ้น ในวันนั้น กาแฟสดได้เพิ่มผลิตภัณฑ์สดให้กับกาแฟแม่น้ำสุมิดะ สีแดง ในฐานะแบรนด์ชั้นนำของกาแฟแขวน และน้ำกาแฟในประเทศจีน ซูมิดะริเวอร์คอฟฟี่ ถือว่าความสดเป็นหลักการแรกเสมอ และนำกาแฟชั้นดีมาสู่ชาวจีน ในราคาที่สมเหตุสมผล ด้วยพลังแห่งผลิตภัณฑ์สูงสุดในการล็อกความสด จากการสรุปผลการเก็บเกี่ยวของปีที่แล้ว สื่อทางการและข้อมูลสำคัญจำนวนมาก ได้แสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านเหนือกว่าดาราคนอื่นๆ ด้วยคะแนนโหวตที่ไม่มีใครเทียบได้ ตามรายงานข้อมูลของสื่ออย่างเป็นทางการ เซียวจ้านได้รับรางวัลดาราประจำปีด้วยคะแนน เจ็ดสิบแปดจุดสาม พันล้านโหวตในปีนี้อาจไม่ชัดเจนมากนักเมื่อดูข้อมูลนี้ แต่ถ้าเทียบกับ สิบห้าจุดสองศูนย์ พันล้านในปีก่อน ผลลัพธ์ของปีนี้สามารถอธิบายได้ว่า ไม่มีใครเทียบได้ในรายการสำคัญอื่นๆ การจัดอันดับและการโหวตทั้งหมดที่เซียวจ้านเข้าร่วมนั้นสูงเหมือนเส้นตรง ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณแฟนๆที่คอยสนับสนุนเขา อย่างเงียบๆ เกือบปีแล้วที่เขาไม่ได้ปรากฏตัวในที่สาธารณะ และถูกละทิ้งจากวงการบันเทิงมาเกือบปี และเกือบปีแล้วที่แฟนๆที่รัก และสนับสนุนเขา ไม่มีโอกาสได้พบเขาอย่างเป็นทางการ หัวข้อที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็คือหัวข้อแฟนๆผิวดำขอโทษเซียวจ้าน ในครั้งนี้ คนสองคนปกป้องสิทธิ์ของตนเองได้สำเร็จ คนหนึ่งได้โพสต์คำขอโทษถึงเซียวจ้าน ในหนังสือพิมพ์ และอีกคนถูกบังคับ ทั้งสองมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือไม่ได้ปรากฏตัวบนแพลตฟอร์มโซเชียลที่มีความเคลื่อนไหวมากที่สุด ในขณะนั้นพวกเขากล้าหาญมากแค่ไหนสำหรับการละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น แต่ในตอนนี้พวกเขารู้สึกอับอายมากแค่ไหน ที่ต้องออกมาขอโทษต่อสาธารณชน โลกใบนี้ก็เป็นแบบนี้เสมอ แต่เซียวจ้านก็ได้ตอบแทนความชั่วด้วยความดี ดังนั้นชาวเน็ตจึงบอกว่า คุณจะโหดร้ายกว่านี้ได้ไหม และคนที่สร้างปัญหาดังกล่าวเป็นบล็อกรายใหญ่ ที่มีแฟนๆมากถึง แปดแสน คน หลังจากที่บล็อกและบล็อกอันดับหนึ่งขอโทษ ตัวบล็อกใหญ่อีกคนก็ขอโทษเซียวจ้านเช่นเดียวกัน โดยคิดว่าจะเป็นการแลกกับการสนับสนุนเซียวจ้าน ให้ใช้กฎหมายเพื่อปกป้องตัวเอง และการฟ้องของเขาก็ทำได้ดีมาก ส่งผลให้รูปแบบของคนดำ แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หลายคนยังคงบ่นว่า ผู้ก่อจลาจลในโลกไซเบอร์นี้ ไม่เข้าใจความจริงทั้งหมด เหตุผลเบื้องหลังสิ่งที่พวกเขาพูดได้ก็คือ เพราะมีดไม่ตกใส่พวกเขา พวกเขาจึงไม่กลัว หนึ่งในนั้นถือเป็นการดำเนินการที่ไร้มนุษยธรรม เขาสามารถระบายภาพมืด และด้านลบบนอินเทอร์เน็ต เขาได้กล่าวลบหลู่ญาติผู้ล่วงลับของเซียวจ้าน จัดทำวิดีโอฌาปนกิจคุณปู่ของเขา บนอินเทอร์เน็ต เขาเป็นบุคคลที่สามารถหยุดศิลปินจากการกระทำทุกอย่าง คว่ำบาตรทุกธุรกิจ คว่ำบาตรภาพยนตร์และความบันเทิง ปิดกั้นกิจกรรมทั้งหมดที่สามารถแสดงได้ตลอดจนธุรกิจ ที่มีเจตนาให้ความร่วมมือ และสวัสดิการสาธารณะเพื่อช่วยชาวนา ก็ไม่มีข้อยกเว้น มีเป้าหมายและวางแผนที่จะโจมตี ชาวเน็ตของศิลปินในฐานะแฟนตัวยง ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ ตัวตนของชาวเน็ตที่ออกมาขอโทษ เขาเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุด ในเหตุการณ์ทางดิจิทัล ที่เซียวจ้านทำให้เกิดความรู้สึกในแวดวงแฟนคลับ และผู้นำ เค โอ แอล หลายคนที่โจมตีเซียวจ้าน ไวมิว และคนอื่นๆ นอกจากความตื่นเต้นของการขอโทษแล้ว ยังเป็นแนวทางของเซียวจ้าน ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกทึ่ง ชาวเน็ตรายนี้มีแฟนๆมากกว่า หนึ่งแสน คน เขาไม่ได้โพสต์คำขอโทษบนแพลตฟอร์ม ที่มีการเคลื่อนไหวมากที่สุดของพวกเขา ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าว หัวข้อแฟนๆผิวดำโพสต์คำขอโทษต่อเซียวจ้าน มีมากกว่า สองร้อย ล้านวิว บนแพลตฟอร์มเดียวในหนึ่งวัน เป็นประเด็นร้อนในวิดีโอสั้น และแพลตฟอร์มโซเชียลอื่นๆ เซียวจ้านมีการจราจรที่หนาแน่นมาก บนอินเทอร์เน็ต เขาได้รับความนิยมมาก และมีการพูดคุยกันมากมาย คำขอโทษนี้ถือเป็นการขอโทษที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดในเหตุการณ์ออนไลน์ สำหรับสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่แค่คำขอโทษ แต่เพื่อให้คนจำนวนมากขึ้น ได้เห็นสิ่งที่เขาทำในขณะนั้น และสัมผัสรสชาติของการถูกประณาม จากคนหลายล้านคน เห็นได้ชัดว่าเซียวจ้านเองเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุด ท่ามกลางพายุทางอินเทอร์เน็ต แต่เขายอมให้ผู้กระทำผิด ต้องขอโทษจากอินเทอร์เน็ต ถึงกระนั้นก็ยังมีคนที่ไม่พอใจเขา และยังคงทำร้ายเขาอีกต่อไป เซียวจ้านได้รับผลกระทบอย่างมากจากความรุนแรง ในโลกไซเบอร์ ทำให้เกิดเงาที่หลงเหลืออยู่ตลอดชีวิต แต่เขายังต้องปกป้องที่ทำร้ายเขาจากความรุนแรงในโลกไซเบอร์ เครือข่ายของการปฏิบัติการชิงหลาง ไม่ได้เป็นเพียงการสนับสนุน แม้ว่าจะเสียสละผลประโยชน์ของตนเอง แต่ก็ต้องได้รับการฝึกฝน สำหรับศิลปินที่พลิกคว่ำ หุ้นส่วนทางธุรกิจก็รีบลบข่าวที่เกี่ยวข้อง อย่างรวดเร็ว ผู้สร้างหลักก็ได้หายตัวไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน และการดำเนินการอัตโนมัตินี้ ได้รับการยอมรับโดยทั่วไป หากในปี สองพันยี่สิบ เหล่าบล็อกเกอร์ เหล่าบล็อกผู้ยิ่งใหญ่ บล็อกเกอร์ เหล่าบล็อกเกอร์ผู้ยิ่งใหญ่ นักเขียนบท อุตสาหกรรม สื่อและชาวเน็ต ปฏิบัติกับเซียวจ้านตามมาตรฐาน ใครจะสามารถทำอะไรเขาได้ อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างได้ผ่านพ้นไปแล้ว และเราไม่ควรพูดถึงมันอีก เซียวจ้านในวันนี้เปล่งประกายอย่างมาก และเขาจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยผู้สนับสนุนรายใหญ่นับล้านคน จากแฟนๆที่รักเขา และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ